<laughs> เราได้อันนี้มาแล้ว เราอยู่ในเซเว่นแล้วเราก็ ซื้อโบโลน่าเป็นอาหารเช้า แล้วพรุ่งนี้เราจะไป ว่ายน้ำกัน ไปกันโอเค แล้วเราก็จะไปซื้อของก่อนนะครับ ก็ คนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด <laughs> เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเออ แล้วก็วันนี้ เป็นคลิปแรก ที่มาถ่ายคลิป เออ โอเคก็ขอจุด ขอ เออ ก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอเตือนอีกรอบนึงกันนะ โอเคในคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงตอนที่โรงแรม เดี๋ยวไปเจอกันเลยว่าโรงแรมเป็นยังไงบ๊ายบาย